ง่าย
กดเริ่มยัง
มาแล้วครับท่าน ครับ
สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ที่ ไอ้ราชบูรณะซอย1นะก็อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาก็เป็นสวน15 นาทีของเราจุดนี้ก็เป็นจุดท่าเรือที่มีปัญหานะคือเมื่อวานนี้มันก็มีคลิปไอ้เรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยาที่มี อาหารบนเรือแล้วมีการเอาขยะมาเทลง ใช่ไหมมีการเห็นคนถ่ายซึ่งอันนี้เป็นสิ่งรับไม่ได้นะ ถ้าดูพฤติกรรมถ้าเป็นพฤติกรรมนั้นจริงก็ถือว่าเป็นคนที่เนรคุณมากนะเพราะว่า หาใช้แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นที่ทำมาหากินนะ ดูแลนักท่องเที่ยวแล้วก็ยังเอาขยะเอาเศษอาหารไปทิ้ง นะก็ เป็นเรื่องที่ถือว่ารุนแรงนะแล้วก็ผมว่าเป็นเรื่องที่ต้องจัดการอย่างเร่งด่วนเลยนี่จริงแล้วไอ้ตัวเรือที่ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเราก็มีการสำรวจอยู่นะล่าสุดตอนช่วงที่มีงานล่องแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมีเรืออยู่ประมาณ42ลำตามสมาคมถูกไหม
ครับ
ก็จริงแล้วเรือเนี่ยตามกฎหมายแล้วก็ต้องมีกฎหมายหลายฉบับถ้าเป็นร้านอาหารก็ต้องมีขอตามพรบสาธารณสุขเป็นร้านอาหารก็มีทั้งสองรูปแบบเป็นร้านอาหารบนบกหรือร้านอาหารที่ปรุงประกอบอยู่บนเรือขณะเดียวกันก็ต้องมีพรบการเดินเรือด้วยเพราะเขาเดินเรืออยู่ในน่านน้ำของ แม่น้ำเจ้าพระยาก็เป็นของกรมเจ้าท่านั้นระหว่างกรมเจ้าท่ากับกทมก็ร่วมกันดูแลนี่เอาความผิดขั้นต้นก่อนเลยความผิดขั้นต้นการเทขยะทิ้งลงในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็มีความผิดสองมูลเลยมูลหนึ่งก็เรื่องพรบรักษาความสะอาดนะ
ใช่ครับ
ความสะอาด ก็ของกทมถ้าเห็นก็ปรับอันนี้ก็คือเท่าไหร่นะค่าปรับ
10,000สูงสุด
สูงสุด 10,000 แต่ไม่มีโทษจำ แต่ว่าพรบเดินเรือของเจ้าท่าเนี่ยรุนแรงกว่าพรบเดินเรือเนี่ยถ้าจะมีการเดินเรือแล้วมีทิ้งขยะลงแม่น้ำเจ้าพระยาลงแม่น้ำลงทะเลเนี่ยก็จะโดนปรับเท่าไหร่นะ
จำคุก 10,000
ปรับ 10,000 จำคุกไม่เกิน6
ปรับ 10,000
เดือน
แต่มีจำคุกด้วย6 เดือนแล้ววันนี้ท่านอธิบดีกรมเจ้าท่าก็ได้กรุณาไปแจ้งความให้เรียบร้อยแล้วนะถึงกรณีที่เกิดขึ้นว่ามันความผิดมันเข้าใจว่าอันเดียวนะพี่โจ้
ครับกรรมเดียวครับ
กรรมเดียวก็ต้องเลือกที่แรงที่สุด
ครับเลือกกฎหมายที่แรงที่สุดครับ
ก็ เอานี่ท่านพี่โจ้นะท่านพลเอกอดิตก็เป็นที่ปรึกษาเราท่านก็นี้โทษของเจ้าท่าการเดินเรือนั้นแรงกว่าก็เป็นคดีหนึ่งละก็เดี๋ยวเขาจะแจ้งความไปแล้ว
ครับ
เดี๋ยวจะดำเนินคดีต่อนี่เราก็ลองมาดูส่วนเรื่องการประกอบไอ้เรื่องการขออนุญาตสารประกอบการเนี่ยมันก็มีบางเรือที่มีใบอนุญาตแต่เรือที่มีการบันทึกภาพไว้เข้าใจว่ามีการขอถูกไหมผม
ครับ
เรือที่โดนเนี่ยมีการขอใบอนุญาตไหม
ไม่มีขอครับ
ไม่มีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องดำเนินการคือจริงแล้วตามกฎหมายก็คือว่าให้แจ้งให้เขามาขอใบอนุญาตตามกฎหมายว่าจะเป็นใบอนุญาตเอาอธิบายมีกี่แบบ
ครับก็
นี่จะพรมนะความพรม
ครับนะครับถ้า
เห็นไหมเนี่ย
เห็นครับอาจารย์
ครับก็ ถ้าพบว่ายังไม่ได้มีการขอใบอนุญาตนะครับทางเขตก็จะออกไปนส1นะครับซึ่งให้เขามาขอใบอนุญาตภายใน7วันถ้าภายใน7วันยังไม่ได้ดำเนินการนะครับผอ.เขตก็จะออก คำสั่งเจ้าพนักงานนะครับให้เวลาอีก7วันในการแก้ไขถ้าไม่มีอันนี้ถือว่าฝ่าฝืนคำสั่งนะครับอันนี้ผิดม.45 ของพรบสาธารณสุขอันนี้ก็มีโทษ 50,000 แล้วก็จำ6เดือน
แล้วก็คือในตามกฎหมาย
ครับ
ก็ให้โอกาส7 วันในการมาขอใบอนุญาต
7 วันบวก7วันครับ
ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวก็จำแล้วก็ได้แจ้งมาแล้วนะ
ครับแจ้งนส.1ไปแล้วครับวันนี้
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าเรือที่ประกอบการเนี่ยผมเชื่อว่าก็มีคนที่ประกอบการดีก็มีนะมีหลายคนที่มีใบอนุญาตถูกต้องส่วนใหญ่แล้วก็จะมีอิงกับร้านอาหารเช่นจอดอยู่ตามร้านอาหารก็ขออนุญาตจากร้านอาหารเป็นหลักแล้วเอาอาหารโหลดขึ้นเรือ แต่ว่าตอนนี้ก็ได้สั่งการให้ไปกำกับดูแลเรื่องการจัดการขยะให้เข้มงวดเลยว่ามีการเอาขยะลงมาไหมเพราะสุดแล้วขยะต้องมีที่มาที่ไปแต่ตอนนี้เราอยู่จุดจอดของเรือก็แต่ว่าเรือลำที่มีปัญหานะ จุดนี้เขาไม่ได้เป็นร้านอาหารก็เหมือนกับเป็นเช่าที่จอดเรือเราไปดูหน่อยเป็นไง แต่เรือเนี่ยเขาออกมาเขาวิ่งมา2 รอบออกจากนี่ประมาณ5 โมงเย็น แล้วคือถ้าเอาอาหารขึ้นกับถ้าเอาคนขึ้นคนละท่ากันนะเข้าใจว่าถ้าเอาอาหารขึ้นเนี่ยเป็นท่าที่แบบไม่ได้มีการคมนาคมอะไรดีก็เหมือนที่เอาอาหารเครื่องดื่มโหลดขึ้น แล้วก็จากนั้นก็จะแล่นไปรับเรือในท่าสำหรับผู้โดยสารต่างหากแยกจากกันท่าผู้โดยสารเป็นท่าที่แบบเดินทางสะดวกมีอุปกรณ์เอาคนขึ้นลงสะดวกงั้นท่าที่ขออนุญาตต้องเป็นท่าที่เอาอาหารมา4 ทุ่มนะเดี๋ยวเรามาดูหน่อย อันนี้เป็นท่าที่อันนี้เป็นสวน15 ทีเป็นถนนซอยลาดบุรณะ1นะ แล้วก็เป็นทางเดินริมน้ำเราเคยมาสมัยแรกๆตอนที่เราผู้ว่าสัญจรนะ อันนี้ก็มีชาวบ้านมาหาปลาอยู่ เด็กน้อยเฮ้ย
ครับเดี๋ยว
ไม่นอนเหรอเนี่ย
ครับทาง
ดูอะไรลูกฮะ
ที่มีเรือจอด
น่ารักเลยน้องๆเหรอเนี่ยกี่ขวบแล้วเนี่ย นี่เขาตกปลาดุกกันนะเนี่ย
ครับ
ได้กี่ตัวแล้ว
สองสามตัวครับปลา
2-3 ตัว เอากี้มเลยดีไปเดี๋ยวก็
ครับ
ไปถ่ายนู้นไปข้างหน้าเลย
ตัวแล้ว
อันนี้ก็เป็นท่าเรือนะ
ใช่ฮะที่จอด
ที่ เขาก็จะจอดกลางวัน ไม่เป็นไรลูกสบายไม่เป็นไร เรือเขาออกกี่โมงนะ5 โมงเหรอ
เรือมา4 โมง
4 โมงกว่าเขาไปรับที่เอเชียทีค5
4 โมงกว่าเกือบ 5 โมงครับ
อ๋อ
โมง
เอาอาหารขึ้น
ฮะ
แล้วไปแล้วก็ตอนกลับมามีเอาของออกมาไหม
เราของนู้น
เวลากลับมาผมเห็นแต่ถุงขยะครับคันเดียว
มีถุงขยะบ้าง นะ แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าก็รับ2 รอบก็ไม่รู้ว่าการทิ้งมันจะเป็นยังไง
รอบเรือแต่ว่าผมไม่เห็นไม่รู้ว่ามา
เห็นรอบเดียวฮะ
รับคนสองรอบ แต่เข้ามาท่ารอบเดียวถ้าจะเอาอาหารขึ้นทีเดียวเลย ก็จะมีอย่างเงี้ยอยู่ตามแม่น้ำเจ้าพระยา แต่บางจุดก็จะเป็นโรงแรมเป็นร้านอาหารที่จอดหลายลำหน่อย แต่ไอ้ลำที่เกิดเหตุเนี่ย ก็เป็นจุดเดียวนะแต่ว่าโดนแจ้งความไปแล้วเรียบร้อยวันนี้ท่านเจ้าท่าก็ ทำตามกฎหมายนะ
พี่ทางนี้ระวัง
ครับ
สะดุด
อันนี้เหมือนกับเป็น เอาตรงนี้เข้าไปได้เขาที่เขานี่เหมือนเป็นออฟฟิศเขาอะของไอ้เรือลำเนี้ย แต่เราไม่ต้องมาเข้าไปหรอกเพราะมันที่เอกชนเขาเดี๋ยวมีปัญหา แล้วก็เป็นเหมือนที่เก็บของเดี๋ยวต้องให้เขตมาดูอะ
เก็บของด้วย store ด้วยแล้วก็
ว่าถูกกฎหมายไหม
เบเกอรี่ด้วย
แล้วก็มีพวกรถได้เป็นรถพนักงานจอดอยู่ ก็เดี๋ยวต้อง ดู อนุญาตต่างๆเลยนะ ก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ กระทบกระเทือนต่อภาพลักษณ์แต่ว่าอย่างที่บอกนะผมว่าเชื่อว่าคนที่ดีก็มีนะแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปตรวจให้เข้มข้น แล้วก็ มันก็จะมีจุดทิ้งขยะอยู่ตรงนี้ แต่เชื่อว่าคงแต่รูปที่เห็นน่ะคงไม่ได้ทิ้ง เป็นเรื่องเวลาแบบนี้บางส่วนก็โดนทิ้งลงมาในแม่น้ำ นะแต่ ก็มีจุดที่เหมือนกับทิ้งขยะอยู่บ้างอันนี้ ฝ่ายรักษามาป่ะนะ นี่ไอ้ตรงขยะนี่มาเก็บทุกวันไหม
อาทิตย์หนึ่งเก็บ3 วัน
อาทิตย์เก็บมา3 วันใช่ไหมแต่ก็ไม่รู้ว่ามาจากเรือเปล่าใช่ไหมนี่
น่าจะเรือ
แถวนี้มีที่อื่นอีกไหมแถวนี้มี
ไม่น่าจะมี
บ้านเรือนคนไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
ขยะเรือนะ
รถขยะจากเรือแต่อย่างที่บอกว่าเผลอๆส่วนหนึ่งก็มักง่ายอ่ะ
ครับ
ทิ้งลงแม่น้ำไปก่อนแล้วก็
ใช่ค่ะพื้นที่อันนั้นนะคะที่เราเข้ามา
เขาเช่ามาแต่รถขยะเราก็มารับตรงนี้ใช่ไหม ก็เดี๋ยวให้ทางเขตมาดูครับสอบสวนข้อเท็จจริงให้ละเอียด เรื่องการขออนุญาตต่างๆนะ
ไม่ใช่ค่ะ ที่เอกชน
โอเค แล้วก็นี่คือตัวโรงเรียนเขาเดี๋ยวโอเคเป็นที่เอกชนเราไม่ค่อยเข้าไปยุ่งไงนะ เดินไปที่ท่าเรือเป็นหลักก็ งั้นตอนนี้คงต้อง ร่วมมือกับกรมเจ้าท่านะ เรื่องการบังคับใช้กฎหมาย แล้วก็ถ้าใครมีข้อมูลอะไรผมก็เชื่อว่าอาจจะมีเรือที่ผิดกฎหมายอยู่ด้วยนะแต่ลำนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าลำนี้ไม่ได้ขอ อนุญาตเดินเรือ แต่ไม่ได้ขออนุญาตร้านอาหาร นะซึ่งอันนี้ก็ดำเนินการตามกฎหมาย อย่างเคร่งครัดนะเดี๋ยวมาดูพวกสถานประกอบการด้วยว่าที่ขออนุญาตพวกนี้ถูกกฎหมายไหม นะแล้วก็เก็บขยะแล้วก็จะทำทุกเรือ ครับก็เป็นเรื่องที่จริงแล้วเราก็ไม่ได้เคยนึกเอาพุ่งตรงนะก็เหมือนกับวัวหายล้อมคอกแต่ก็พุ่งตรงว่าไม่ได้เคยนึกว่าจะมีคนที่มักง่ายแล้วก็เห็นแก่ตัวที่เทขยะลง เพราะว่าจริงแล้วมันก็คือ สิ่งที่เป็นหัวใจในการทำมาหากินน่ะ อาศัยแม่น้ำทำมาหากินแล้วยังไป ทำลายงี้ก็ ใช้ไม่ได้นะ เราก็จะเห็นเรืออย่างเงี้ยไกลๆแต่ว่าเราลำลูกนี้เราก็ไม่รู้นะเขาเป็นยังไงก็คงต้องไปสอบ เขามีสมาคมเรืออยู่42ลำ อย่างที่บอกว่าก็มีผมก็เชื่อมีคนที่ดีนะ คนที่ทำงานแล้วก็เพราะฉะนั้นก็เป็นอุตสาหกรรมที่ มีผลว่านักท่องเที่ยวก็มาใช้บริการกันเยอะ งั้นผมว่าต้องทำให้มันสร้างความไว้วางใจแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวก็เชื่อมั่นน่ะ ถ้านักท่องเที่ยวก็เห็นว่าเราทิ้งขยะลงเขาอาจจะไม่อยากมาเที่ยวเราก็ได้เพราะว่า เหมือนกับไปส่งเสริมคนที่ทำลายสิ่งแวดล้อม เด็กน้อยไม่นอนอีกเหรอลูก
นอนแล้ว
ง่วงนอนยัง
นอนแล้ว
นอนแล้ว บ้านอยู่ไหนเนี่ย
ถ้าอยู่ตลาดบาง
เรามาตกปลาดุกกัน ผม ท่านรู้เป็นไงเรียบร้อย
ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างวันนี้มาดูเป็นไงบ้างนี่ท่านรองผ
ก็มาไปประสานทีแรกก็ได้ข่าวตอนเช้าก็มาสืบหาเจ้าของหน่อยก็เอาเรือสำนักเทศกิจลงล่องดูฮะแล้วก็ดูจากรูปถ่ายว่าเป็นเรือลำไหนก็มาเจอว่าเป็นของกาแล็กซี่จอดที่นี่ฮะ
อ. สำนักเศรษฐกิจ มาตั้งแต่ตอนบ่ายแล้ว จอดอยู่นี่
ก็สืบหาเจ้าของในเพจในอะไรก็โทรตามจนเจอว่า เป็นเจ้าของเรือ
บอกว่าที่สืบ
จอดที่ปาก ฮะ
เหมือนกับนักตำรวจเลยเนี่ย
ฮะ สืบก็เจอก็คุยเกลี้ยกล่อมทางผู้จัดการเขาก็เลยยอมสารภาพว่าเรือจริง
แต่อยากจะให้สืบเชิงลึกนะว่าสุดท้ายแล้วเจ้าของเรือเป็นใคร
ครับ
ธุรกิจถูกกฎหมายไหมเป็น คนประกอบการเป็นคนไทยคนต่างชาติไหม นะถูกใบจดและต้องสืบเชิงลึกไปให้ ครบถ้วนก็คือต้องแยกคนไม่ดีออกจากคนดีอ่ะ
ครับ
ผมเชื่อว่ามีคนที่ดีเยอะในสมาคมอ่ะที่เขาตั้งใจทำธุรกิจ เป็นหน้าเป็นตาให้ประเทศนะ อาจจะมีคนที่ไม่ดีอยู่ซึ่งหน้าที่เราก็ต้องกรองคนไม่ดีออกไป เพื่อให้คนที่ดีเนี่ยเขาทำงานได้อย่างเต็มที่ ก็เราก็อย่าไปด่วนตัดสินว่าเรือทุกลำแย่หมดนะครับผมก็เชื่อว่าคนที่ดีทำตามมาตรฐานมีเยอะ อาจจะมีพวกมักง่ายเห็นแก่ตัว หรือง่ายๆผมก็จะเรียกว่าเป็น คนที่โยนขยะเนี่ยคือพวกที่เนรคุณเพราะว่า ทำลายสิ่งที่ตัวเองใช้เป็นที่ทำมาหากินเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูบริษัทนะ ก็ไม่อยากให้เกิดอย่างนี้ขึ้นผมว่าทุกคนคนไทยเห็นก็รับไม่ได้แน่นอนแล้วถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะ เราเองก็ต้องขอบคุณกรมเจ้าท่า เขาก็ได้ท่านก็ได้ลงมา ดู
ประชาชนที่แจ้งเบาะแส
นะ แล้วขอบคุณประชาชนที่แจ้งเบาะแสผมว่า สำคัญคือพวกเราช่วยกันเป็นหูเป็นตาครับจริงๆแล้วจังหวะที่เขาทิ้งบางทีเราก็ไม่มีคนที่เห็นจริงนะผมว่าอันนี้ก็ขอบคุณคนที่ถ่ายคลิปไปเลย แล้วก็เรื่องพวกนี้ หรือไม่ถ้าเกิดใช้แท็ฟฟี่ฟังดูจะได้แจ้งมาเลยก็ได้นะเพราะว่าเราถือว่าประชาชนก็คือเจ้านายแหละมีอะไรสั่งมาเราทำให้เต็มที่ทุกอย่าง ตอนนี้ก็มากันครบนะเทศกิจแล้วก็ทางเขต แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเขตนี้ก็ต้องดูทุกลำเนี่ยถ้ามองไปเนี่ยก็มีเรือพวกนี้เยอะแยะเลยนะ ที่บริการดูแล
ริมแม่น้ำสองฝั่งเยอะฮะ
ครับท่าน
เขตปากเขตบางคอแหลมเขตธนบุรีบางพลัด
เยอะใช่ไหม และนักท่องเที่ยวอยู่
ส่วนใหญ่ก็จะ
ครับ
ฝั่งธนครับ จะไปรับคนฝั่งพระนคร
คือคนโยนเป็นคนต่างด้าวเปล่าอันนี้ไม่เราไม่รู้แต่ว่าเราก็ไปโทษไม่ได้หรอก ก็ถือว่าเป็นผู้ประกอบการนะเพราะฉะนั้นเราไปอย่าไปโยนความผิดให้ คือเราคงไม่รู้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นพฤติกรรมที่รับไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นคนชาติไหนก็รับไม่ได้เหมือนกัน นะ ไอ้บทปรับนี้แล้วอย่างที่บอกว่าบทปรับมันของเรื่องพรบรักษาเนี่ยมันไม่เยอะเพราะว่ามันเหมือนทิ้งขยะลงแม่น้ำคูคลองแต่ว่าเอาพรบเดินเรือมีจำคุกด้วย มันก็คงเลือกใช้กฎหมายที่หนักกว่านะ ใช้พรบเดินเรือซึ่งกรมเจ้าท่าเป็นคนดูแลอยู่
รู้สึกจะเพิกถอนใบอนุญาตคนขับด้วยนะ
ครับ มีถอนใบอนุญาตไหมใช่ไหม
คนขับเรือ
ก็เดี๋ยวต้องรีบไปดำเนินการแล้วก็ทำให้เข้มข้นที่สุดนะ
เจ้าท่า
โอเคกี้เป็นไงเรียบร้อย
วันนี้มาตรวจด้วยครับ
โอเคมาตรวจกลางวันแล้วใช่ไหมรอบนึงพอดีกลางวันผมติดธุระเลยมาไม่ได้เอาพรมฝากดู มันจริงแล้วมีอยู่40กว่าเอง
ครับตอนนี้ก็คุยกับทางสำนักสิ่งแวดล้อมให้ทบทวนนะครับกับฝ่ายรักษาของทุกสำนักงานเขตว่าพอมีเรือขึ้นท่าเนี่ยเขามีการจัดการขยะยังไงนะครับมีการตรวจยังไงแล้วก็เรื่องของอนามัยก็ต้องมาตรวจว่าได้รับใบอนุญาตหรือเปล่าอย่างเช่นวันนี้มันไม่มี
โอเค เอาให้ครบถ้วนแล้วก็ไปถึงฐานปฏิบัติการเลยว่าไอ้ตึกพวกนี้ถูก
การก่อสร้างถูกต้อง
ก่อสร้างถูกต้องไหมใบอนุญาตถูกต้องไหมคนทำงานมีใบอนุญาตครบถ้วนไหมนะ ก็คือต้องดูแลคนที่ทำให้ดีด้วยนะครับโอเคเอาขอบคุณมากขอบคุณมากฝ่ายรักษา เขตลงให้ละเอียดเลยนะ ใบอนุญาตต่างๆนะ
งานท่านผอด้วย
ก็ฝั่งเขตธนบุรีเยอะใช่ไหม
เขตธนบุรีเรือ
แล้วก็ฝั่งผมว่าบางพลัดหรือมั้ง
พัดก็
บางพลัดแถวยกยอแถวอะไรใช่ไหม อ่ะพรุ่งนี้ลุยต่อ
ครับผม
ฮะ
ใช่ป่ะมันออกฟ้าฟ้า
<laughs>
น่าจะใช่
เนี่ย
มาละ4 ทุ่มยัง
ออกฟ้าฟ้าเนี่ย
ใช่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 
ครับ
มาไม่เห็น
น่าจะใช่อะไร
โอ้โหตำรวจเก่งเว้ย ท่านพลเอกไว้ลายเว้ย
เดาเอาครับเพราะว่ามันออกฟ้าฟ้าไม่รู้ถูกป่ะ
มันหนูมันจะจอดเหมือนกันนะเนี่ย แต่จริงแล้วเราก็ไม่ได้อยากเข้าไปตรวจกลางแม่น้ำว่าเขามีลูกค้าอะไรอยู่ไงเดี๋ยวจะกลายเป็นแตกตื่นแล้วก็
น่าจะส่งลูกค้าหมดแล้ว
แต่ตอนนี้คิดว่าได้ส่งลูกค้าหมดแล้ว
ไม่ใช่ เรือเปล่า ฮัลโหล ผมรวยเรือเข้ามาท่าแล้วใช่ไหมสีฟ้านี่ป่ะ เอาคนละลำอ่ะ
อ๋อคนละลำแต่ว่าเราสั่งให้หยุดไม่ได้เหรอ
อันนั้น ของเราอยู่ไหนอยู่ ของเราอยู่ไหนอ่ะ
ครับ
เป็นหน้ากรมเจ้าท่าใช่ไหม
เจ้าท่า
ครับใช่
ออกคนละลำใช่ไหมดูคล้ายๆกันนะเนี่ย
พี่โจ้เขาแบบโอ้ละเอียดเลย
อ๋ออยู่เอเชียทีคอยู่ครับอันนี้
อ๋อยังส่งคนอยู่
แล้วอีกสีฟ้าอีกลำของเราด้วยป่ะบริษัทเดียวกันป่ะ ทิ้งขยะเหมือนกันนะ
จอดที่ไหน จอดที่ไหน
บริษัทเดียวกันและไอ้ลำนี้มาก่อนจอดไหนเนี่ย
เราลองดูขยะ
สีฟ้าที่มา
รอดูขยะเขาก็ได้นะ
อ๋อเจริญนคร65
61 ป่ะ
เลย
ก็เมื่อกี้ดิวัดอ่ะ
65 65 คือวัด
65หรือ 61
ที่วัดอ่ะ เหรอ
ไม่มันจะมีวัดดาวคะนองด้วยครับอันนั้น65วัดดาวคะนอง
65 นี่เลยท่าเราไปอีกนะเลยท่า น่าจะนู่นนะครับ
ไม่เป็นติดกันเลยครับก็คือทางเรือจอดเยอะๆวัดบุคโลแล้วก็วัดดาวคะนองอยู่ติดกันเลย
อ๋อก็ที่รวมๆกันหลายๆลำมันนะ
นะคือเดี๋ยวกลางวันไปไล่ดูก็ได้
กลางวันดีกว่า
กลางวันตรวจอีกรอบนึงเพราะกลางวันก็ต้องจอดพักอยู่แล้วก็จะรู้ว่าจอดที่ไหน
อันนี้จอดทางนู้นใช่ละ
61
อ๋อนี่กำลังกลับลำนี่จะไปจอดพอดี
ฮะ
เอาอย่าไปดูชื่อบริษัทครับเดี๋ยวเขาจะ เตือนมึง
ลำนี้จะจอดตรงวัดดาวคะนองครับ
บริษัทเดียวกัน
เป็น
อันนี้วัดดาวคะนองใช่ไหมครับ
ของบริษัทเดียวกัน
บริษัทเดียวกัน
วัดดาวคะนองก็เป็นของเขตธนบุรีครับที่เขาก็มี
บริษัทเดียวกัน
อ๋อ
ทิ้ง
เป็นบริษัทเดียวกันแต่เมื่อกี้
เอ๊ะมันยื่นขอในนามใคร
Royal Princess
ด้วยนะ ชื่อดูเลย
ชื่อเดียวเหรอ
มันจะตั้งคล้ายๆกันบางทีคนละชื่อกัน
อ๋อมีหลายชื่อนะ
มันแล้วแต่ segment
อ้าวเน็ตไม่ได้จ่ายวะเนี่ยจ่ายนะ
Royal Princess Cruise
โอเค
เราก็ต้องขอกับเขต
อันนั้น Royal Galaxy
โอ้เรือ cruise เยอะนะเนี่ย
ที่เขาเอาของขึ้นไม่ใช่คนขึ้น
ก็ต้องขอบคุณนะคนที่ช่วย ถ่ายรูปมาให้นะเอาให้หนักเต็มที่แล้วรับรอง แต่ก็ต้องดูแลคนดีก็ด้วยนะ คือเราก็ต้องแยกอย่าไปโทษกันทุกคนผมเชื่อว่าก็เป็นอุตสาหกรรมที่ช่วยทำให้เกิดรายได้เศรษฐกิจนะมีเครือข่ายคือทั้งพ่อครัวแม่ครัวคนเสิร์ฟคนขับเรือคนทำอาหารคนขับรถส่งอะไรมันก็มีมูลค่าทางเศรษฐกิจเหมือนกัน มันก็ต้องแยกคนไม่ดีออกผมเชื่อว่าคนดีมีเยอะนะอย่าเพิ่งไปโทษทุกลำ คนที่เขาช่วยให้นักท่องเที่ยวเรามีความสุขท่องแม่น้ำเจ้าพระยาก็มีมันหน้าที่เราก็ต้องแยกคนไม่ดีออก คนละลำกันแต่สีคล้ายกัน
เขาบอกจะ
ไม่ถ่ายอยู่โยนขยะพอดีเลยไม่หาย <laughs> ไม่มี
ไม่กล้าแล้วประเด็น
ไม่กล้าเลยใช่ไหม
แรง
เออ
ตรงวัดดาวคะนองมีจอด
แต่ถ้าเป็นของจริงๆกันไม่เข้าใจเลยนะ
โอเคครับมา ก็ต้องพัฒนาระบบนะ ให้มันเป็นระบบที่อยู่ถาวร
ของที่มันขึ้นไปกับของที่ลงมามันต้อง balance กัน
เผลอๆนะเฮ้ยผมว่าบอกติด CCTV เลยอ่ะ CCTV บนเรือเลยถูกไหมแล้วให้ record แล้วก็คอยอย่างเงี้ยผมว่าเดี๋ยวต้องคุยกับเจ้าท่าเป็นมาตรการอ่ะนะจะได้ ควบคุมอย่างถาวรไม่ใช่เรามาแล้วก็หยุดอะไรเงี้ย อ่ะโอเค ได้แล้วครับพวกเราขอบคุณมากนะขอบคุณโอ้พรุ่งนี้ลุยต่อ
ครับผม
ถ้าลองอู้นี่ก็มือปราบ อะไรบ้างตอนนี้ฮะทุบกันไปเรื่อยเลย
ต่างด้าว
ต่างด้าวขอทาน
ขอทาน
เป็นไงบ้าง
ปราบทุกอย่างที่
ปราบทุกอย่างที่ผิดกฎหมาย
เกิดมา
บุหรี่ไฟฟ้า
ด้วยฮะ
เฮ้ยเอาให้หนักแล้วบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย
ทอยเซ็ก
นะพี่โจ
ครับแรงแล้วตอนนี้
ตอนนี้พี่โจอ้าวไอ้อู้นี่เป็นมือปราบต่างด้าวขอทานต่างด้าว บุหรี่ไฟฟ้า นะลุยเต็มที่นะ
ครับผม
แล้วตอนนี้จะลุยเรื่องทิ้ง น้ำเสียทิ้งไขมันลงท่อนะ
มีชี้เป้าแล้วแถวย่านบรรทัดทองชุม
ชี้เป้า อย่า
เนี่ยร้านอาหารที่ทิ้งลงคลอง
ทั้งหมดลุย
ไขมันไม่มี
นะส่วนพี่โจ้ก็เป็นมือปราบสามล้อ ใช่ป่ะ
เดี๋ยวจัดการครับ
มือปราบ ตอนนี้จัดเรื่องระเบียบ
ใกล้แล้วครับผมเชื่อว่าไม่เกิน3 เดือนเนี่ยต้องเข้ารูปนะ
หลายจุดนะตอนนี้
เพราะว่าเราเก็บสถิติในเรื่องของสามล้อที่จอดทำผิดซ้ำซากเป็นปกติธุระเนี่ย คันบางคันเนี่ยในเดือนเนี่ยทำผิดประมาณ 30-40 ครั้ง
ใช้กล้องทีวีจับนะ
ใช่ครับ ชัดเจนแล้วก็ทางตำรวจจราจรก็ออกใบสั่งที่เหลือก็ไปเป็นการเจรจากับกรมขนส่งทางบกว่า จะดำเนินการในเรื่องของใบอนุญาตเรื่องของทะเบียนรถอย่างไรไม่ได้พูดถึงเรื่องของการต่อภาษีประจำปีนะครับ
โอเค
ครับ
ก็ตอนนี้คือเน้นตอนนี้ปัญหาที่คนบ่นก็คือหน้าแพลตินัม
ครับแพลตินัมเยอะแล้วตอนนี้มาแล้ว
ที่สำล้อ เดี๋ยวประสานงานให้เข้มข้นขึ้น
ครับ
ตอนนี้ตลาดลาวดีขึ้นมั้ง
ดีขึ้นครับเพราะว่าเราวางกลวยแล้วก็แล้วทางสน.ทองหล่อเนี่ย
ต้องเอาจริงเอาจังมากเลย
เข้ามา
ขอบคุณนะผู้กำกับมากเลย
ครับ
นะผู้กำกับเขาเข้มแข็งคือสุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่าเรื่องระเบียบจราจรต้องรณรงค์ให้หนักเลย
ครับ
ตอนนี้มันเละเทะมากขึ้นนะไอ้พวกแบบมอไซค์ไม่เคยเชื่อฟังไฟเขียวไฟแดงเลย
ครับ
ถูกไหมแล้วก็จอดรถกันระเกะระกะ
สน.
มอไซค์ต่างๆ
ลุมพินีดีมากนะครับคือ ลงพื้นที่แล้วก็ไปดันมอเตอร์ไซค์ให้กลับไปในพื้นที่ของตัวเอง
โอเค
เวลาจอดติดไฟแดง
ใช่
ขอบคุณมาก
ผมว่าเรื่องเล็กเรื่องน้อยพวกนี้ต้องเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่ามันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้มันจะเหมือนเป็นบาดแผลแล้วก็เป็นบาดทะยักอ่ะ
ครับ ครับ
สุดท้ายไม่มีใครเชื่อก็ต้องตำรวจต้องร่วมกันนะเพราะเราไปจับบนถนนก็ไม่ได้
ตำรวจเป็นตัวหลักอะครับ
ต้องช่วยกัน ก็มาช่วงนี้เราจะรณรงค์เรื่องนี้ระเบียบวินัยจราจรเรื่องการทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลองลงท่อระบายน้ำเรื่องขอทานต่างด้าว นะเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเทศกิจจัดระเบียบต่างๆนะ
เอากัญชาด้วยไหมครับ
ฝุ่นหน่อยไหมฝุ่น
กัญชามันโอ้ละเอียดอ่อนวะมัน แต่กัญชาคงเน้นเรื่องใกล้โรงเรียนอ่ะ
ครับ
นะ
ครับ
โอเคผมเรียบร้อยนะ
เรียบร้อยดีครับ
กี้มอเตอร์ไซค์เป็นไงเงี้ย
ครับ
มอเตอร์ไซค์เป็นทางเท้า
กวดขันอยู่ครับอาจารย์ก็
ใช้กล้องเหรอ
ใช้กล้องด้วยครับ แล้วก็ตั้ง เจ้าหน้าที่กวดขันด้วยครับอาจารย์
ตอนนี้จับได้เดือนละกี่คันเนี่ย
ตอนนี้เนี่ย <coughs> 40,000 กว่ารายแล้วครับ ที่มีการ จับ
ต่อเดือนเหรอ
ไม่ครับ ก็ในรอบตั้งแต่1 ตุลาถึงปัจจุบันครับอาจารย์
โอเค
ครับแล้วตอนนี้ผมก็มาเดินทำงานร่วมกับรองอูด้วยครับ เรื่อง บุหรี่ไฟฟ้า sex toy ครับ เมื่อวานก็มีจับ
โอเค
เยาวราช
ไอ้นี่ครับรถเข็นคนเวียดนาม
อ๋
เขตวัฒนาครับ แล้วก็มี sex toy ครับ
อแต่พวกนี้มันก็เหมือนแมวจับหนูนะมันไปแล้วก็มาเอาต้อง
ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้
ตึงให้อย่าให้เหนื่อยอ่ะนะโอเค อ่ะไปลุย งานกทมไม่มีหยุดนะทั้งวันทั้งคืนอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามืดจะไปดูลอกท่อที่ซอย22 24ต่อ ลอกปูนไม่ใช่ลอกท่อโอ้โหแม่งปูนเต็มนี่ลอกมาตั้งเกือบเดือนแล้ว
ก่อสร้างนะพวกก่อ
ผมว่ามันเป็นสะสมมานานอ่ะแล้วมันก็ไปอุดข้างใน
อ๋อ
นี่ลอกมาเกือบเดือนได้ไปประมาณ400เมตรจาก 1,200 เมตร แต่ต้องรีบไปให้เสร็จก่อนฝนตก
เป็นวัสดุก่อสร้าง
โอเคครับมาพวกเราก็ขอบคุณนะก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะใครจะบ่นว่าบัวหายล้อมคอกก็ยอมรับแหละเพราะจริงแล้วเราก็นึกไม่ถึงจริงว่ามีคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้นะแต่อย่างที่บอกว่าคนดีเขาก็มีไอ้คนชั่วก็ต้องพยายามเราต้องพยายามแยกออกไปนะก็ครับไม่เป็นไรครับก็มีอะไรที่จะปรับปรุงก็แจ้งมามีปัญหาอะไรก็แจ้งมาเราก็พร้อมจะมาทำให้ดีขึ้นนะก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรก็คือเป็นความรับผิดชอบ แล้วต้องร่วมมือกันนะครับ โอเคครับไปขอบคุณมากทุกคนนะไปแล้วสวัสดีครับโอเคไปขอบคุณมากขอบคุณมากท่านพี่โจ